เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับ สวัสดีใน วันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็เป็น วันหยุดนะครับ วันที่ 23 กรกฎาคม 2566 นะครับ เรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ในเรื่องของ คดีที่เราได้ติดตามมาตั้งแต่ในช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็หลายท่านหลายคน ก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมาโฟกัสอยู่ที่ลุงป้าแล้วก็มาเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็วันจันทร์นี้นะครับในเรื่องของอีกหนึ่งเรื่องราวที่พี่น้อง FC พอตอหลายคนก็ให้ความสนใจ นั่นก็คือเรื่องของ คดีของทนายโชคนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะไป ฟ้องการหมิ่นประมาทนะครับ เพราะนั้นเรื่องนี้เองก็หลายๆท่านท่านทนายหลายๆ คนเองก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านทนาย อุทัยท่านทนายนกนะครับ ท่านทนายนกเองก็ได้พูดถึงเรื่องราวในช่วงของการไลฟ์สดก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้นะครับ ส่วนในเรื่องของ เรื่องราวของคดี แล้วก็เห็นว่ามีหลายๆท่านนะยูทูบเบอร์หลายท่านก็ จะเดินทางไปที่อุบลไปเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงเรื่องราวเมื่อวานนี้นะฮะก็ถือว่ากลายเป็นประเด็นเป็นกระแสที่ ร้อนแรงนะเป็นประเด็นที่สุดฮอตอีกเรื่องหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คุณตาได้ออกจากบ้านนะ โดยที่ การสื่อสารเนี่ยติดต่อไม่ได้นะเพราะนั้น ก็สร้างความกังวลให้กับลูกหลาน โดยเฉพาะทางป้าเองนะฮะก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของน้องนะครับน้องน้ำมนต์นะที่ได้มีโอกาสเดินทางมาที่กกอกนะก็เพื่อที่จะมาหนึ่งก็คือ เคยมาเรียนอยู่ที่นี่เคยเกิดโตที่นี่นะครับ แล้วก็ คุณตาคุณยายได้เคยเลี้ยงน้องตั้งแต่เด็กๆนะฮะแล้วก็ได้ไป คือไปคารวะนะไปหาด้วยความคิดถึงนะครับคือด้วย เจตนาของน้องด้วยความบริสุทธิ์เนี่ยซึ่ง ด้วยการที่เข้าไปครั้งนี้นะฮะก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือนะก็มีเขาเรียกว่านะ มีท่านหนึ่งนะที่ว่าเป็นยูทูบเบอร์อยู่ที่ปลายนาเนี่ยก็ได้ออกมา พูดถึงคอนเทนต์เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับน้องนะครับว่าเข้ามาลักษณะนี้เนี่ย ว่าเป็นแผนหรือเปล่า แล้วก็น้องเนี่ย การแต่งตัวแต่งกายใส่รองเท้าใส่อะไรกางเกงประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนลักษณะของการว่า แต่งตัวดีนะลืมความเป็นตัวเองหรือเปล่าเมื่อก่อนตัวเองเป็นยังไงลักษณะนี้นะครับก็เหมือนลักษณะที่เอา น้องมาเป็นเรื่องราวในคอนเทนต์จริงๆแล้วเนี่ย ด้วย ความเป็นน้องเองก็เป็นบุคลิกที่เป็นคนเรียบร้อยแล้วก็การแต่งตัวสะอาดเรียบร้อยก็เป็นปกติของธรรมดาของเด็กทั่วไปนะ ซึ่งน้องก็เข้ามาครั้งนี้ก็ ถือว่าหลายเดือนนะเพิ่งได้เข้ามาที่บ้านเกิดนะถือว่าเป็นบ้านเกิดบ้านที่ได้ถือกำเนิด แล้วก็ได้มีตายายที่เคยเลี้ยงน้องเอาไว้นะเลี้ยงน้องไว้ตั้งแต่ในช่วงเด็กนะก็มีความรักความผูกพันนะน้องก็เข้ามา เพื่อที่จะมาไหว้นะก็เป็นปกตินะโดย วัฒนธรรมธรรมเนียมประเพณีที่พ่อแม่ได้เคยสั่งสอนในเรื่องของวิธีการปฏิบัติต่างๆนะครับแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็เหมือนลักษณะของการเอา เรื่องราวของน้องเนี่ยที่มาลักษณะนี้นะครับว่าเอ๊ะมันเป็นแผนของลุงป้าหรือเปล่านะว่าให้น้องมาพยายามที่จะให้น้องมาอะไรลักษณะนี้นะครับซึ่ง หลายๆคนพี่น้อง FC หลายคน ก็หมายถึงว่ามองเรื่องราวลักษณะนี้ว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ย คือเรื่องราวเหล่านี้เนี่ย มันไม่น่าที่จะออกมาจากคนที่เป็นบอกว่าเป็น ครอบครัวหรือเป็นน้าอะไรต่างๆนะซึ่งเหล่านี้เองนะครับ พี่น้องหลายท่านก็คงได้ฟัง ในช่วงบางช่วงบางตอนที่ทางป้าแตนได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ในไลฟ์สดนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของคุณตานะหลังจากที่คุณตาได้ หายไปนะครับคือติดต่อไม่ได้นะ เคย มีข้อมูลว่าได้ก่อนหน้านี้ได้เคยติดต่อกับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะที่เคยพาคุณตาไปเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ย ก็คือในช่วงนี้ก็คือ พอหายไปเนี่ยพี่น้อง FC ก็มีความคิดที่แตกต่างมีความคิดเห็นที่แตกต่างออกไป หนึ่งก็คือเรื่องของ ตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงของการที่ คดีมาถึงโค้งสุดท้ายเป็นการสร้าง ความ กังวลใจ ให้กับลุงป้าหรือเปล่านะครับ แต่ทางป้าออกมาว่าตัวนี้ก็คือไม่ได้เป็นคอนเทนต์นะ ที่ตาออกไปก็ออกไปจริงนะไม่ได้มีเป็นคอนเทนต์อะไรเนี่ย แล้วก็ FC หลายท่านก็เป็นห่วงเรื่องนี้นะครับคือทุกคนก็ไม่สบายใจนะในช่วงห่วงสุดท้ายโค้งสุดท้ายอย่างนี้นะครับ จริงแล้วเนี่ยถ้าเรามองดูตั้งแต่ในช่วง ก่อนหน้านี้นะครับคุณตาก็จะมีประเด็นเรื่องของบอกว่าติดโซเชียลอะไรเนี่ยลูกหลานก็พยายามที่จะไม่ให้คุณตาเล่นนะครับแต่ ด้วยความที่ คุณตาเองก็เคยนะใช้สื่อโซเชียลก็คือการใช้ YouTube นะเพื่อเป็นการสร้างรายได้ทำคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับส่วนหนึ่งก็คือถ้าเป็นผู้สูงวัยแล้วเนี่ย มันก็เป็นการลักษณะของการที่มาทำก็หนึ่งก็คือคลายความเหงาโดยผู้สูงอายุนะฮะก็เวลาได้ทักทายพูดคุยกับ คนทั่วไปนะฮะมันก็ได้คลายความเหงาบ้างก็เหมือนยูทูบเบอร์หลายท่านนะบางท่านก็ ถึงเลยวัยเกษียณแล้วเนี่ยถ้าได้มาพูดคุยนะมาฝึกก็เป็นการฝึกสมองฝึกการพูดทักทายพูดคุยอะไรต่างๆนะครับซึ่งในจุดนี้เองนะครับคุณตาอาจจะมีความกดดันในส่วนตรงนี้ ด้วยหรือเปล่าสองก็คือเรื่องของครอบครัวครั้นจะไปอยู่กับ พี่สาวคนโตนะครับก็ฝั่งนี้นะครับก็ไม่พอใจ พออยู่ฝั่งนี้เนี่ยคุณตาจะทำอะไรก็ไม่เป็นตัวของตัวเองนะจึงมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่คุณตาที่ มีความคิดว่าจะออกบวชนะก็คือถ้าออกบวชแล้วไปอยู่ในร่มกาสาวพักแล้วเนี่ยก็คงจะทำอะไร ต่างๆได้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจเองนะครับจะได้ไม่ คืออย่างน้อยนะครับได้อยู่ในส่วนของ ความสงบสุขนะได้มีสมาธินะแต่เรื่องราวเหล่านี้นะครับหนึ่งก็คือจากความกดดันที่เกิดขึ้นแต่นี่ก็น่าเห็นใจนะครับพี่น้อง FC หลายท่านก็คงเข้าใจคุณตาด้วยนะครับคุณตาก็ คือกระแสต่างๆเนี่ยความเป็นตัวของตัวเองก็เริ่มที่จะหมดไปนะบางอย่างเนี่ยจะทำอะไรก็ เป็นที่จับตามองและอย่างหนึ่งก็คืออาจจะ อยากให้อยู่ในกฎเกณฑ์ตรงนั้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับหลังจากที่คุณตาติดต่อไม่ได้หลายคนก็เป็นห่วงในเรื่องนี้นะครับอย่างน้อยคุณตาก็ คือพ่อของป้านะก็คือผู้เป็นบุพการีนะที่ได้เลี้ยงดูก็คือผู้มีพระคุณนะครับพี่น้อง FC ก็ติดตามเรื่องราวเหล่านี้นะฮะเราก็เข้าใจส่วนของความเป็นไปของครอบครัวนะที่เกิดขึ้นนะครอบครัวต่างๆที่เกิดขึ้นนี้นะครับ ก็หลายท่านนะที่ช่วงนี้ก็ได้คอมเมนต์ต่างๆนะครับอย่างน้อยก็คือเราได้เห็นเหตุการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างน้อยนะครับได้เดินทางมา คือมาส่งลุงป้าไปสู่จุดหมายไปสู่ปลายทางนะครับที่เราคิดว่าลุงป้าก็คือ เป็นผู้บริสุทธิ์ ผู้ไม่ได้ทำกระทำการที่โดนกล่าวหาสิ่งหนึ่งที่พี่น้อง FC พอตอเชื่อและมั่นใจนะครับ ในส่วนตรงนี้เองนะฮะแล้วก็มาถึงช่วงท้ายนะก็ต้อง ฝากนะฝากเรื่องของผลิตภัณฑ์ของลุงป้าและกันนะพี่น้องที่ เข้ามาติดตามนะครับช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับก็ ฝากผลิตภัณฑ์ของลุงป้าทุกผลิตภัณฑ์สนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจเดินทางไปด้วยกันนะครับกับ พลัง FC พอตอนะส่วนเรื่องของ สร้างนาคบริวารช่วงนี้นะครับก็ทางทีมช่างก็กำลังทำอย่างขมักเขม้นนะครับก็คงได้เห็นภาพสวยๆนะในบริเวณลานองค์พ่อปู่นะกิจกรรมสิ่งเหล่านี้เองนะครับก็คงจะประกาศ ความปิติปลื้มปิติยินดีครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ 10 ธันวาคม 2566 ที่จะถึงนี้นะก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งคล้ายๆกับงานบวงสรวงนะที่เคยจัดในวันที่ 9 มกราคมนะต้นปีที่ผ่านมาก็คงมีพี่น้อง FC ไปร่วมอย่างคับคั่งนะอย่างน้อยก็จะมีทีมนางรำนะที่ได้ standby ไว้นะ 1,000 กว่าชีวิตนะครับเอาละนะฮะคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านอย่าลืมนะครับเข้าไปสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของลุงป้าแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลุงป้าที่เดินทางต่อสู้นะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะขอบคุณทุกท่านนะมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้สวัสดีครับ
เสน สินรินทร์ สเตชั่น